เอามาแต่น้ำไผ่ได้ยาย เห็ดพระแม่นบ่เนี่ย เห็ดพระปลูก โอ้ย พี่เราของ เอาเอาไปแกงเด้อ
ค่ะ
เบิ่งกันน่ะ
ค่ะค่ะ
เออเอาไปแกงให้ไปแกง
ค่ะ
ของแท้ครับเห็ดแล้วก็ไข่ เพิ่นมาปลูกป่ามีพยานหลักฐานหลากหลายเลย
เห็ดหลวงตา
เห็ดหลวงตา
กะกะว่าปลูกไป
ใส่บ่เห็ดปวกยกเห็ดปวกว่าไงน่ะ
หลวงตากะปลูกเห็ดไว้ให้
เห็ดปวกแหม
เดี๋ยวหาก่อนค่ะเอาถือ
โอ้ยเห็ดปวกกัน
โอ้
โอ้ย เดี๋ยวมาคือเจ้าของปลูกซะเนาะ
เห็ดปวกเฒ่าบ่เฒ่าเด้อ ยังหนุ่มๆอยู่
ไม่ได้ยังได้ค่ะ
เห็ดยังหนุ่มๆอยู่น่ะเห็ดน่ะเห็ดปลูกอ่ะ ตายเพิ่นได้บักหลายหนึง เพิ่นมาแต่ทางไกลมาปลูกกงไม้ผักติ้วก็ได้ มาที่นี่ได้ทุกอย่างนะโยมเจริญพร